สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จูและน้องเดจูจะมาทำ
อ้าวทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ช็อกโกแลตมาวาเลนไทน์ค่ะ
เย้ แล้วส่วนผสมมันมีอะไรบ้างคะเชจู
มีแม่พิมพ์เต็มเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายดาร์กช็อกโกแลตเนยเค็มค่ะ แล้วก็มีผงนมค่ะ ผงโกโก้ค่ะ แอลมอนด์
ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาเนยไปละลายในหม้อก่อนนะคะ
ปั๊บ ตังตังตัง
ตึง เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลนมผงโกโก้ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยลงไปผสมในหม้อนะคะ แต่ว่าระวังมันไหม้นะคะ
ไม่นี่คืออดกินกันเลยอ่ะ
จริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาจะให้จูช่วยใส่
ละลายแล้ว
ใช่แล้วร้อนลงไป เอ้ยมันกระเด็นหมดแล้ว ระวังมือเปอะนะคะ เฮ้ยทำไมจะร้อนทำไมอ่ะ ช็อกโกแลตใส่ลงไปเลย
จากช็อกโกแลต
ระวังมือร้อนนะคะ ป๊าป๊าต้องดีใจแน่ๆเลยที่แม่ลูกเราสองคนน่ะทำช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์ให้กินนะเฮจู
ทำ ป๊าดีใจแน่เลยอ่ะ
มันจะรอดไหมเนี่ย เราสองคนแม่ลูกฮะ
รอด
มันจะอร่อยปะ
อร่อยมาก อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
ว้า มันโอเคไหมอ่ะ
ได้อยู่นะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย กิจกรรมยามว่างโควิดของพวกเรานะคะ ก็ทำอาหารกันในทุกๆปี ปีละเทปนะคะ <laughs>
เจจูดีใจอ่ะ เพราะว่าเจจูทำ
ทำให้ใคร
ช็อกโกแลตให้ป๊าป๊า
แล้วให้หมาหมาปะ
และมามาด้วย
เหรอ
ให้ย่าให้ยาย ให้ยีตา แล้วก็ให้ตาอูด้วย ทุกคนเลย หิวกันหมดเลย ทุกคนเลยป่ะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ไปกันเลย เราไปแช่ตู้เย็นแล้ว แล้วก็แกะออกจากแม่พิมพ์ก่อนนะคะ กุยจะดูชิมดูว่าอร่อยมาก
ให้ป๊าป๊าก่อนสิคะ ยังไม่จัดจานถ่ายรูปสวยๆเลยนี่คะ
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ
แกะให้หมดก่อนแล้วค่อยชิมค่ะ
กุย
แกะให้หมดก่อนแล้วค่อยชิม
โหได้อยู่นะ โอ้โห
บอกว่าให้แกะก่อนค่อยกิน โอ้
ทำช็อกโกแลตให้ป๊าป๊ากินอ่ะ
แล้วทำไมอะคะ
ป๊าป๊าอยากกินหน้าเลยอ่ะอันเนี้ย
ป๊าป๊าเขาบอกเหรอ
ป๊าป๊าบอกอ่ะป๊าป๊าอยากกินช็อกโกแลตอันเนี้ยที่เจจูทำไว้อ่ะต่อไปก็จะมาใส่จานนะคะ
เหรอ เป็นไงมั่ง
หนูมาทำไม่สวยอ่ะ
อะไรนะ
เจจูทำสวยกว่าเนาะเดี๋ยวเจจูจะลองชิมแล้วนะคะ อืม อร่อยอ่ะชื่นใจเลยค่ะอย่าลืมทำทำตามเจจูนะคะเพื่อนๆ
เอาไปให้ป๊าป๊าชิมกันดีกว่าไปไหมวันวาเลนไทน์ต้องเอาไปให้คนที่เรารักชิมนะคะ
รักมากเลยอ่ะ
รักใครคะ
รักป๊าป๊ามาม่า
ว้าย
อืม อะไรคะเนี่ย
ช็อกโกแลตวาเลนไทน์
เชจูทำเองเหรอคะ
เจจูทำเอง
เชจูชิมหรือยังคะ
ยังเลยอ่ะ
อ่ะเชจูยังไม่ชิมเหรอคะ
ชิมนิดนึง อร่อยไหมหวานเย็นชื่นใจไหม
มันมาเค็มจังอะลูก พี่ตูน
อืม โห
นี่ช็อกโกแลตหรืออาหารทะเลเนี่ย มันเค็มจังอะ
<laughs> ก็ในสูตรมันบอกว่าให้ใส่เนยจืด แต่ว่าฉันไม่มี
แต่ก็อร่อยนะคะ
แล้วก็อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมแต่ก็อร่อยค่ะ
เธอใครเขาบอกว่าช็อกโกแลตต้องหวาน ช็อกโกแลตก็ต้องมีเค็มบ้างหวานบ้าง ให้ครบรสวาเลนไทน์
นี่มันน้ำทะเลเลยเนี่ยเธอ
กับความรักของเรา <laughs> เธอก็ต้องกินอร่อยเพราะทำไม เพราะว่าเธอต้องกินแบบนี้ไปตลอดชีวิตพี่โชว์ลูกเธอทำให้กินก็ต้องบอกอร่อยสิใช่ไหมคะ
แต่ว่าเชจูทำอร่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย แล้ว เละปากเลยจุบไม่ได้เลย
อืมไปกินแล้วลูกเชจูกินเลย
หาไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเค็ม
<laughs>